กูถ่ายทีไรแต่จะหมดทุกทีเป็นเหี้ยอะไรอีดอก คือจะบอกว่าวันนี้เราเลิกรักบาร์บีกอนละ
เออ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 เรารักอะไร
ฝากถึงน้องเอ่อน้องอะไรนะ
น้องเพลง
น้องเฟรมสัญญาเอ้าไม่ใช่ น้องเฟรมนะคะแล้วก็สิทธิชัยนะคะ
สิทธิชัย
แล้วก็สิทธิพงศ์นะคะ ผัวมึงอะค่ะ
ผัวเก่ากูบอกดิ
ผัวเก่ากูเองค่ะ อยากมีเห็นรูปหลักฐานไหมคะนี่ไง
เออเออ
จับนมกูเนาะงานทำแม่เนาะ วันนี้เนาะกูเอ่อเซญ่าเองนะคะ เราเลิกรักบาร์บีกอนแล้วคุณแม่ถ่ายอย่างนี้หน้ามันอ้วนนะคะวันนี้เรามารักอะไรกันนะคะ
เออ
ดูโดยโอ้ยลงเลยลอยอ่ะ
เออ
มาใกล้ๆเด้อันนี้ปิ้งย่างแบบว่าซีฟู้ดเพราะว่า
เดี๋ยวดูที่ตักน้ำซุปก่อนน้ำซุป
นี่มึงอยากเห็นไหมความว่าน้ำซุปของจริงอ่ะอีปอม นี่ค่ะ อีดอก
มันต้องอย่างนี้
นี่ค่ะมึงเห็นไหมนี่ช้อนนี้ก็ยังกินได้เลยนี่
นี่อ่ะ
นี่เห็นไหมนี่เนี่ยน้ำซุปนี่
เออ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 
มาดิเนี่ยอันเนี้ยเขาเรียกน้ำซุปอีดอก ให้กูให้กินจริงเหรอ มันร้อนมากเลยนะ
ใส่น้ำแข็งก่อนไหม เดี๋ยวอีปอมเขาถามว่าสดปลาสดเราเด้งเลย
สดปะ
เดี๋ยวมันรอชื่อแม่แก
ฮะแม่กูไม่ได้ชื่ออุ๋ยเอ้ย
เดี๋ยวเจ๊ อุ้ยไม่ใช่
แม่กูไม่ได้ชื่ออุ๋ยอีดอกแม่กูชื่อเจอุ้ยเป็นไรอะ
เดี๋ยว เดี๋ยวเราเจ๊ไก่
สาระแน่ อ่ะเหรอบางดีโหยนี่ล้อแม่มัน
ไม่ใช่ แล้วก็เจ๊ไก่อ่ะ กูไม่เคยรู้จักกับเขาเป็นการส่วนตัวอย่างนึงไม่ได้รอเขา ขอโทษด้วยนะคะเจ๊ไก่
ใครอาจจะงงว่าไอ้นี่คลิปนี้มาทำอะไรเซญ่ามาทำอะไรมันมีคนท้าทายกูอ่า
เออ เออเจอกันได้เมื่อไหร่
มาไล่มาไล่
ปันล่ะ
นี่หอยแดกเป็นปลาหอยอะ เนี่ยทำไมพูดดิ
เอาก็กูดูมึงแดกหอยอยู่ กูกำลังเยอะ
หัดพูดบ้างได้ไหม
ก็ให้กู
ไม่ใช่ให้เซญ่าพูดคนเดียว
กูเวลากูจะพูดมึงก็พูดแทรกแม่อย่าพูดแทรกแม่
ใครอยากเห็นเซญ่ารีวิวทุบหน้าของจริงมั้งคะ
ว้าย
ว่าเป็นยังไง
กูไงกูทุบให้ไงนี่ไง
น่าเห็นไหมคะทุบแบบไม่ได้จกตา
เดี๋ยว อุ้ยอะไรอะจะย่ามาจากไหนอะไรยังไงงงกูงงไปหมดแล้วเนี่ยพูดเรื่องอะไรอะ
อ้าวอะไรอ่ะ จะไปทุบหน้าพรุ่งนี้
ไม่เอาใจเย็นเนาะเครียด เดี๋ยวก่อน
<laughs> มาอย่าด่าลูกแบบนี้
ไม่กูด่านี่ตัวแมลงสาบ
อ๋อแล้วกูจะบอกว่ากูจอดรถฝั่งตรงข้ามโดนล็อกล้อ อีดอกเป็นไร
แล้วมันล็อกตอนไหนก็ไม่รู้
แล้วเราก็ไหนอะบอกกูหน่อยไหม
เออไวมาก
กูได้รีบขยับ
เอออ่ะแล้วตกลงอีปอมกับอีเฟรมว่าไง
มึงเอาไง
เออ
มึงเอาไงมึงว่ามาเลยดีกว่าตัวตัวสองหนึ่งก็ได้มา
เออเออเออ
มึงสองคนกูคนเดียวไม่ปอมมา
เออเก่ง
เออ พี่พูดนี่ไม่ได้หมายถึงว่าตีชกตีกันนะแดกเหล้าอ่ะมา
เออ เออเออเออ
มาไอ้ปอม
สดถามมาที่สดปะเออสดแล้วเจอกัน
แดกบุฟเฟ่ก็ได้มาสดปะ สดปะเนี่ยสดของจริงอีดอกเนี่ยนี่มึงเห็นไหมเนี่ยเนี่ยสดของจริงนี่
ถ้าสดกระเด้งมา
สดกระเด้งมาถ้าสดกระเด้งมา ไปแล้วค่ะ
คลิปเลือนมากเลย
ที่ไม่มีเหี้ยสาระอะไรทั้งสิ้นเลยคนมองเต็มเลยอีดอกอายอาย
เออ
อายจังเลยอ่ะเกิดมาเพื่อสิ่งนี้ Born to be star